สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเนาะ นะครับ สวัสดีวันศุกร์ครับ สวัสดีวันศุกร์ แวะมาทักทายอีกแล้ว พร้อมกับน้องแมว บรรยากาศยามเช้าครับ ใต้ต้นมะขาม คือเก่า ไม่รู้จะไปไหน ฟังเสียงนกยามเช้าเนาะ นะ นั่งอยู่ในป่า ต้นมะขาม ฟังเสียงนกยามเช้า เดี๋ยวจะให้ดูมะขามที่มันเป็นฝักแล้ว ฝักมะขาม มะขาม เป็นมะขามเปรี้ยว มะขามเปรี้ยว ฝักเยอะมาก มะขามเปรี้ยว ทักทายยามเช้าเนาะนะฮะ อยู่เลาะๆอยู่แถวนี้แหละ ใต้ต้นมะขาม โอ้ พี่น้องเอ้ย ดูมะละกอ ป๊าด แต่ละลูกเนาะ โอ้ย คักแท้ ได้อยากได้แน่เนี่ย มะละกอครับ มะละกอ ดูครับ โอ้ เชี่ย มะละกอ ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เป็นไงล่ะ มะละกอครับมะละกอ นะ เดินมาเบิ่งนี่เนี่ย นี่อีกนี่ โอ้ มะละกอพี่น้องเอ้ย เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นี่ จะเอาจังใดดีนี่ ลักเลยบ่วะ พอ โอ้ย เจ้าของบ่อยู่ ดกเต็มคอเลยบัดนี้ โอ้ย เอาละบัดนี้ เจ้าของบ่อยู่ หวานโจรละครับ สุดยอด คำว่ามะละกอเลยพี่น้อง คุณนะ ฝั่งพุ่นนี่อีกนี่ ตรงนู้นก็เต็มต้นเลย โอ้ มีทั้งกล้วย มีทั้ง สวนฝรั่ง มีทั้งสวนมะพร้าว โอ้โห เป็นไงครับ บรรยากาศ พามาดูขนุนครับ ดู โอ้ย พี่น้องเอ้ย อะไรเนี่ย ลูกอะไรเนี่ยทำไมมันกองอีเล่ กองเรี่ยราดเลยพี่น้อง ดู ลูกขนุนดกมากครับปีนี้ ดู โน่น โน่น โอ้โห โน่น ยันปลายโน่นนะครับพี่น้อง ดู นี่ ขนุน เป็นไง โน่น โอ้ เจอพวกนี้ก็ ดู โน่นอีก นะ ขนุน ขนุน ปีนี้มาคือดกแท้ ดกมากครับปีนี้ขนุนอะ ขนุนขนุน บักหนุนบักมี่ บรรยากาศยามเย็นนะครับ กับการ มาชม ลูกขนุนนะครับ ต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนต้นนี้ก็หลายปีแล้วเนาะนะครับ ต้นเก่านะครับ แล้วก็ดูดิ จน แตก กิ่งแตกก้าน นะครับ เป็นไอ้นี่ไปแล้ว แล้วก็มากอง นี่ ดูดิ ครับที่เข้ามารับชมเนาะนะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับต้นคนกินเที่ยวเนาะนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องล่ำลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปก่อนนะครับ